สวัสดีค่ะ อันดับแรกที่ลูกค้าได้ไปนะคะ ตัวกล้องจะมีกล้องแบบนี้นะคะ พร้อมสายชาร์จมาให้นะ แล้วก็จะมีเป็นสายแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ แล้วก็คู่มือนะคะ หลังจากที่ลูกค้าได้ไปนะคะ อันดับแรกเลยก็คือลูกค้าจะต้องเอา เอ่อไปตัวเครื่องค่ะไปชาร์จแบตก่อนนะ พอชาร์จแบตแบบนี้แล้วนะคะ ให้ลูกค้ากดค้างไว้ที่โหมด off นะคะ มันจะเปิดโหมดเป็นสีน้ำเงิน อันนี้คือเครื่องกำลังทำงานอยู่ ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมกับกล้องค่ะ เราสามารถฐานตัวนี้เราสามารถติดกับผนังกำแพงหรืออะไรก็ได้นะคะ เพื่อให้กล้องอ่ะ เอ่อมันยึดนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลย ติดกับโซฟาหรืออะไรก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแอปพลิเคชันที่เราจะใช้นะคะ ก็คือได้คู่มือมาแล้วลูกค้าทำแบบนี้เลยนะ สแกนค่ะ สแกนเพื่อดาวน์โหลดแอปนะคะ แล้วมันก็จะมีให้เลือกระหว่าง Android ค่ะ กับ iOS นะคะ หลังจากที่โหลดมาแล้วนะคะ อันนี้ของ Dream มันเป็นเอ่อ อ่าใหม่ เดี๋ยวนะคะ หลังจากที่โหลดมาแล้วนะคะ ก็คือจะได้เป็นหน้าตาแอปแบบนี้สำหรับของ Dream มันจะเป็น Android นะคะ แล้วก็ลูกค้า เอ่อเปิด Wi-Fi ค่ะ มาที่โหมด Wi-Fi นะคะ ไปที่ Wi-Fi เลย เดี๋ยวเราไปเปิดก่อนเนาะ อ่ะ โอเค อ่า เปิดมาที่อินเทอร์เน็ตแบบนี้นะคะ เราก็คลิกเลย แล้วก็เชื่อมต่อกับเครือข่ายได้เลย สังเกตนะคะว่ามันจะเป็น B A T B หรือว่าถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในคู่มือจะมีบอกให้หมดเลยนะ ทำตามขั้นตอนแต่มันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็เชื่อมต่อเฉพาะครั้งนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาที่แอปพลิเคชันนะคะ พอมาที่แอปพลิเคชันแล้วเห็นไหมคะ พอเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยตัวกล้องอ่ะมันจะขึ้นมาให้เลยว่ากดโอเคไหมก็กดโอเคไป แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้นะคะ ให้เราไปกดที่บวกนะคะ แล้วก็ อ่ะมาจากตรงนี้เลยเห็นไหมคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้โอเค ทีนี้เราก็จะเชื่อมกับ Wi-Fi บ้านเรา ทุกบ้านจะต้องมี Wi-Fi สองจุด สี่จี กับ สี่จี คู่กัน เพราะฉะนั้นอ่าเลือกที่ของบ้านเราเลย แล้วเราก็ใส่รหัสนะคะ ใส่รหัสเสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่า ทีนี้พอออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองกด play ดูนะ อ่า ทีนี้ อันนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะได้แล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตัวกล้องเขาก็จะทำงานการ connect ของเขาเองนะคะ ประมาณนี้เลยนะ